เชื่อเลยว่าแฟนๆพี่ม่อนจะต้องได้ดูโดราเอมอน Stand by Me 2ในโรงภาพยนตร์กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งร้อยทั้งร้อยจะต้องประทับใจในตัวคุณย่าของโนบิตะอย่างแน่นอน ฟันธงเลยค่ะ จริงๆจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่ Stand by Me 2เข้าเลยล่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำสักที ในที่สุดวันนี้ก็ได้ทำจนได้ กับประวัติเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยและข้อมูลต่างๆของคุณย่าโนบิตะค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะคะ คุณย่าของโนบิตะในเรื่องไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้เลยค่ะ จึงทำให้เราไม่รู้ว่าคุณย่าจริงๆแล้วชื่อว่าอะไร และพวกวันเกิดอายุของคุณย่าเองก็ไม่ได้ระบุเอาไว้เช่นกัน ทำให้เราก็ไม่รู้ในส่วนนี้อีกตามเคย ส่วนคนที่พากย์เสียงภาษาไทยก็คือณตุ๊กอรุณี หรือก็คือผู้ที่ให้เสียงซึเนโอะนั่นเองค่ะ
ย่าอยากจะเห็นเจ้าสาวของหลานสักครั้งจังเลยนะ
ตอนเป็นสาวคุณย่าได้แต่งงานกับคุณปู่โนบิโนบิรุ และได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังปัจจุบันที่พวกโนบิตะอยู่นั่นแหละค่ะ ซึ่งหน้าตาของบ้านก็จะเป็นแบบนี้ก่อนที่จะต่อเติมใหม่ให้เหมือนปัจจุบัน หลังแต่งงานระยะหนึ่งคุณย่าก็ได้กลายเป็นคุณแม่ด้วยการให้กำเนิดลูกชายสองคนพี่น้อง โดยคนพี่ก็คือพ่อของโนบิตะนั่นแหละค่ะ ตอนเป็นสาวบทบาทของคุณย่าก็จะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะโผล่มาเล็กๆน้อยๆพร้อมกับคุณปู่ที่มีบทบาทเด่นมากๆ อย่างเช่นตอนโนบิตะหายตัวไป และตอนพบคุณปู่ในฝันค่ะ แต่ว่าถึงจะโผล่มาแค่นี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้เราได้รู้ว่าคุณย่าเป็นคนที่ใจดีมากๆมาตั้งแต่เป็นสาวแล้วค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับคุณปู่โนมิรุที่เป็นคนเข้มงวด เพราะไม่อยากให้ลูกชายทั้งคู่โตไปเสียผู้เสียคนค่ะ ในเวลาต่อมาสามีของคุณย่าก็ได้เสียชีวิตลงไปค่ะ จึงทำให้คุณย่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายคนโตและลูกสะใภ้หรือก็คือพ่อกับแม่ของโนบิตะนั่นเองค่ะ โดยหลังจากนี้โนบิตะก็ได้เกิดขึ้นมาและทำให้คุณย่ามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในฐานะคนที่คอยช่วยคุณแม่เลี้ยงโนบิตะในตอนที่คุณพ่อไปทำงานค่ะ อย่างเช่นตอนเครื่องย้อนเวลาวิญญาณ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้เด็กชายโนบิตะเข้าอนุบาลแล้ว ซึ่งมันจะอยู่ในตอนความทรงจำของคุณย่าและ Stand by Me 2นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เห็นว่าท่านเป็นคนใจดีมากแค่ไหน เวลาที่โนบิตะเกิดเหตุอะไรท่านก็จะเป็นคนที่แก้ปัญหาให้เสมอค่ะ เนื้อเรื่องย่อๆคือ โนบิตะไปเจอเข้ากับตุ๊กตาหมีในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยรอยเย็บจากฝีมือของคุณย่า จนทำให้โนบิตะทนความคิดถึงไม่ไหว ไปขอร้องโดราเอมอนให้ย้อนเวลากลับไปหาคุณย่า และเราก็จะได้เห็นความเอาใจใส่ที่มีต่อโนบิตะ ในการเดินไปหาซื้อดอกไม้ไฟให้หลานชายสุดที่รักตามร้านขายของเล่นทั่วทั้งเมือง ถึงแม้ว่าจะแก่มากๆแล้วก็ตามค่ะ เพราะว่าหลานชายตัวน้อยอยากจะเล่นดอกไม้ไฟสุดๆ แต่จนแล้วจนรอดคุณย่าก็หาซื้อดอกไม้ไฟกลับมาให้โนบิตะเล่นไม่ได้ เพราะว่าเขาจะขายกันในช่วงหน้าร้อนค่ะ โดยคุณย่าก็ได้ขอโทษหลานชายพร้อมกับบอกเหตุผลไปตรงๆ แต่ด้วยความเป็นเด็กโนบิตะก็ได้งอแงขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า ผมเกลียดคุณย่าไปให้พ้น ซึ่งคุณย่าก็ไม่ได้ถือโทษโกรธหลานชายที่ทำตัวไม่น่ารักเลยค่ะ ในวันเดียวกันนั่นเอง ขณะที่โนบิตะเล่นของเล่นเสร็จเขาก็ไม่เก็บเข้าที่เดิม จนทำให้คุณย่าต้องเป็นคนตามเก็บของเล่นที่โนบิตะทิ้งเอาไว้ระเกะระกะห้องค่ะ พอถึงเวลาของว่างคุณย่าก็คอยยกขนมมาเสิร์ฟให้หลานชายสุดที่รัก แต่ว่าขนมที่เอามาให้มันก็ดันไม่ถูกใจโนบิตะค่ะทำให้งอแงขึ้นมาอีกครั้งเพราะอยากกินคุกกี้ เมื่อคุณย่าได้ยินอย่างนั้นก็รีบพาออกไปซื้อคุกกี้ที่อยากกินเลยค่ะ เรียกได้ว่ารักหลานตามใจหลานสุดๆ ยังไม่ทันพ้นวันนี้งานก็เข้าอีกแล้วค่ะ โนบิตะที่ทำตุ๊กตาหมีหล่นหายตอนไปซื้อคุกกี้ก็โวยวายขึ้นมาอีกแล้ว จนทำให้คุณย่าต้องเหนื่อยออกไปเดินตามหาตุ๊กตาหมีให้หลานข้างนอกบ้านค่ะ จนในที่สุดคุณย่าก็หาเจอและเอากลับมามอบให้โนบิตะ แต่ด้วยความที่มันเกิดเรื่องขึ้นอะไรมากมายระหว่างตามหานะคะ น้องหมีของโนบิตะมันจึงขาดเละเทะยับเยินค่ะ ทำให้โนบิตะมางอแงพูดจาไม่ดีกับคุณย่าอีกแล้ว ถ้านับดูแล้วก็วันนี้วันเดียวก็หลายรอบแล้วนะ ไอ้การงอแงเนี่ย โดยคุณย่าก็ไม่ถือโทษโกรธหลานอีกตามเคย เพราะรักหลาน แล้วก็นำตุ๊กตาหมีขาดที่หลานโยนทิ้งไปนั่งเย็บซ่อมแซมให้อีกด้วยค่ะ ระหว่างที่นั่งเย็บตุ๊กตาหมีวันนั้นเอง คุณย่าก็ได้พบและพูดคุยกับโนบิตะในวัยประถม ที่ได้ย้อนเวลามาทำเรื่องป่วนๆในวันนี้ค่ะ ซึ่งคุณย่าก็บอกว่ารักหลานชายคนนี้มากๆ และอยากจะอยู่ดูแลหลานชายตัวน้อยตลอดไปค่ะ แต่ว่าย่าเองก็อายุมากแล้ว อย่างน้อยๆย่าก็อยากจะอยู่จนถึงโนบิตะขึ้นชั้นประถมค่ะ ซึ่งแฟนๆพี่ม่อนก็คงจะรู้ดีว่าโนบิตะในวัยประถมจะทำอะไรต่อไปใช่ไหมล่ะคะ นั่นก็คือนั่ง time machine ของโดราเอมอนกลับไปสะพายกระเป๋านักเรียนมาให้คุณย่าดูค่ะ แต่พอได้เห็นแบบนี้แล้ว คุณย่าก็อยากจะเห็นเจ้าสาวของโนบิตะในอนาคตอีกด้วยค่ะ มันจึงทำให้โนบิตะนั่ง time machine กลับไปอีกครั้งแล้วรีบวิ่งไปที่บ้านของชิซุกะ เพื่อไปขอให้เธอแต่งงานกับเขาตอนนี้ เรียกได้ว่าซึ้งมาทั้งเรื่องแต่มาตลกตอนท้ายเรื่องซะงั้นค่ะ ยังไม่หมด คนที่ยังไม่เคยดู Stand by Me 2 ก็ปิดหูไว้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากโดน spoil คนที่ดูมาแล้วรู้กันดีว่า Stand by Me 2 ได้หยิบเอาซีรีส์ตอนต่างๆ มาผสมเรียบเรียงใหม่ให้เราได้ดูกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตอนความทรงจำของคุณย่าที่เพิ่งเล่าไปนั่นแหละค่ะ โดยตอนจบก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยคือ โนบิตะได้พาคุณย่านั่ง time machine ไปยังวันแต่งงานของเขากับชิซุกะในอนาคต เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจดีงามมากๆเลยค่ะ จนสุดท้ายคุณย่าก็ได้ป่วยตายไปในช่วงที่โนบิตะเรียนอนุบาล และเราก็จะได้เห็นในตอน วันนั้นเวลานั้นตุ๊กตาล้มลุกตัวนั้น ที่คุณย่าได้ล้มป่วยแต่ก็ยังคอยรักคอยเอ็นดูสั่งสอนโนบิตะจนวาระสุดท้ายของชีวิตคุณย่าค่ะ ดารุมะหรือตุ๊กตาล้มลุกไม่ว่าจะล้มไปสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาได้เสมอ ถ้าโนบิตะหรือเพื่อนๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้เหมือนตุ๊กตาดารุมะ ย่าและโดราบิงซูจะดีใจมาก คำสั่งเสียสุดท้ายของคุณย่าที่พูดกับโนบิตะบวกกับการให้กำลังใจเพื่อนๆแบบเนียนๆของโดราบิงซูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคุณย่าของโนบิตะ ถ้าใครรักคุณย่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ช่วงเย็นวันนี้มีคลิปสอนหลักบิงซูอีกด้วย เพราะฉะนั้นไปเจอกันอีกครั้งในตอนเย็นค่ะ